ตอนที่ 64 ท่านลุงเหลยเป็นคนดีมาก นางกลัวว่าจะทำให้หลินซิ่วตื่นตกใจ ดังนั้นหลินหรวนจึงวางตะกร้าลงบนพื้นพลางหยิบลูกท้อส่งให้หลินซิ่วอย่างสงบเพื่อให้นางไปล้างกินเอง จากนั้นก็เปิดประตูบ้านข้างในถูกรื้อจนเละเทะมิมีชิ้นดีเสื้อผ้าถูกดึงออกมากระจัดกระจายเต็มพื้น ผ้าที่เหลือจากการตัดชุดก่อนหน้านี้และแป้งขาวที่เพิ่งซื้อเมื่อมิกี่วันก่อนหายไปแล้ว นอกจากของพวกนี้ก็มิมีอันใดหายไปอีก นางเก็บของเข้าตู้หลินรวนหมุนตัวออกไปจากประตูเพื่อเดินไปยังหลังบ้าน หญ้าหลังบ้านยังเหมือนเดิมมิมีอันใดเสียหายคนผู้นั้นเข้าไปเพียงแค่ในบ้านเท่านั้น มองดูแล้วเป้าหมายของโจรชัดเจนเป็นอย่างมาก หลินรวนระบุเป้าหมายไปที่หลินหูโดยมิต้องคิด นางกับหลินหูเคยมีปัญหากันมาก่อนและในตอนนี้นางมีเงินอยู่ในมือเมื่อยามเว่ยหลินหูพาคนมาที่บ้านหลังเก่า ดังนั้นนางเชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของหลินหูอย่างแน่นอน หากมิใช่เขาก็ต้องเป็นคนที่เขาพามาด้วย ดังนั้นถือว่าเป็นความรับผิดชอบของเขาด้วยเช่นกัน ของของนางสามารถขโมยได้ง่ายถึงเพียงนั้นเชียวหรือ หลินหรวนแค่นเสียงหัวเราะในลำคอแล้วเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อน ยามราตรีเมื่อหลินซิ่วหลับไปแล้วหลินหรวนจึงลุกขึ้นมาอย่างเงียบๆจากนั้นก็ปีนกำแพงบ้านออกไปเพื่อตรงไปยังบ้านของหลินหูซึ่งอยู่กลางหมู่บ้าน ในเมื่อเขากล้าขโมยผ้าของนางสองผืน นางก็จำต้องทำให้บ้านของพวกเขาเสียเลือดเล็กน้อย ในหมู่บ้านตระกูลหลินมิมีสุนัขเพราะเสบียงอาหารในยุ้งฉางของแต่ละบ้านนั้นแม้แต่คนในบ้านยังมิพอกินแล้วจะมีเหลือให้สุนัขกินได้เยี่ยงไร ดังนั้นหลินหรวนจึงมิกลัวว่าจะถูกจับได้ เมื่อหลินหรวนเดินมาถึงบ้านของลุงใหญ่ นางจึงปีนข้ามกำแพงเข้าไปอาศัยความทรงจำในอดีตหาเล้าไก่จนเจอ ยามราตรีดวงตาของไก่จะมืดบอดอีกอย่างตอนที่พวกมันถูกจับพวกมันมิร้องออกมาแม้แต่น้อย หลินหรวนเลือกไก่ไข่ที่อ้วนที่สุดมาสองตัว จากนั้นก็ปีนกำแพงออกไป ตั้งแต่ต้นจนจบคนในบ้านลุงใหญ่มิมีผู้ใดทราบเรื่องนี้เลยสักคน หลินหรวนอุ้มไก่กลับมายังบ้านหลังเก่าจากนั้นก็นำเอาไก่ใส่ไว้ในเล้าที่ใช้ขังไก่ป่า นางตักน้ำขึ้นมาล้างกลิ่นขี้ไก่บนเรือนร่างแล้วเข้านอนอย่างมีความสุข เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อหลินซิ่วตื่นขึ้นมา นางก็เห็นเข้ากับหลินหรวนที่กำลังฆ่าไก่ พี่สาวท่านนำไก่ตัวอ้วนถึงเพียงนี้มาจากที่ใดกัน หลินหรวนตอบอย่างมิใส่ใจว่าผู้อื่นให้มาน่านางนำเอาเลือดไก่ออกจากนั้นก็โยนลงไปในอ่างไม้ใบใหญ่น้ำในหม้อที่ตั้งอยู่บนเตาใกล้จะได้ที่แล้ว ดังนั้นนางจึงนำไก่ลงไปลวกเมื่อได้อุณหภูมิที่พอดีแล้วหลินหรวนจึงเริ่มลงมือถอนขน ท่าทางของนางเชี่ยวชาญเป็นอย่างมาก ไก่สองตัวนี้มิได้ใช้เรี่ยวแรงอันใดมากนักเพียงมินานพวกมันก็ถูกจัดการจนสะอาดเกลี้ยงเกลา ตัวหนึ่งนางแขวนเอาไว้ในที่ร่มเพื่อตากลม ส่วนอีกตัวถูกสับเป็นชิ้นเพื่อนำมาทำน้ำแกง นี่เป็นไก่บ้านพวกมันถูกเลี้ยงดูโดยรำข้าวสาลีและหญ้าอ่อนน้ำซุปที่ตุ๋นออกมาจึงมีกลิ่นหอมเข้มข้นทั้งยังเปี่ยมไปด้วยสารอาหาร เมื่อมีซุปไก่ให้ดื่มตั้งแต่ตรู่อารมณ์ของหลินซิ่วจึงดีเป็นพิเศษ พี่สาวผู้ใดให้ไก่แก่พวกเราเยี่ยงนั้นหรือเหตุใดเขาถึงเป็นคนดียิ่งนัก หลินรวนเผยอยิ้มที่มุมปากเป็นท่านลุงแซ่เหลยเขาเห็นเจ้าผอมแห้งจนเกินไป ดังนั้นเขาจึงจับไก่ที่บ้านส่งมาให้พวกเราโดยเฉพาะเขาฝากข้ามาบอกกับเจ้าว่าเจ้าต้องกินเนื้อให้เยอะหน่อยหากมิพอวันหลังเขาจะส่งมาให้อีก หลินซิ่วถลึงตาโตอย่างไร้เดียงสาจากนั้นก็เอ่ยด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความตื้นตันว่าท่านลุงเหลยผู้นี้ช่างเป็นคนดีมากยิ่งนัก ทางฝั่งนี้สองพี่น้องดื่มน้ำแกงอย่างมีความสุขทว่าที่บ้านของลุงใหญ่ตระกูลหลินแทบจะพลิกคว่ำอยู่แล้ว ในยุคสมัยนี้การเลี้ยงไก่สักตัวแทบมิต่างอันใดกับการเลี้ยงของวิเศษมิมีบ้านใดทำใจฆ่าพวกมันเพื่อกินเนื้อได้เพราะพวกเขาต้องการให้ไก่ออกไข่แล้วนำไปขายแลกเงิน ไข่หนึ่งฟองเป็นเงิน3 e8 ใน1เดือนไก่หนึ่งตัวทำเงินได้มากถึง90 e8 ทว่าเมื่อคืนนี้ไก่หายไปจากเล้า2ตัว ดังนั้นเท่ากับว่าพวกเขาสูญเสียเงินถึง180 e8 ต่อเดือนเป็นอย่างน้อย มิใช่เพียงแค่นั้นไก่2ตัวนี้เป็นไก่ที่เพิ่งเริ่มออกไข่ในปีนี้ไข่ที่ออกมายังมิคืนทุนเลยด้วยซ้ำบัดนี้พวกมันกลับหายไปแล้วสมาชิกในบ้านของลุงใหญ่ต่างก็รู้สึกปวดใจมากยิ่งนัก เมื่อนางเจ้าตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าไก่หายไป ดังนั้นนางจึงยกมือขึ้นเท้าสะเอวแล้วยืนด่ากราดอยู่ที่หน้าประตูตั้งแต่เช้าตรู่นางด่าจนเสียงแหบแห้งทั้งยังด่าบรรพบุรุษของโจรที่ขโมยไก่ของนางไปอีกด้วย เมื่อหลินหูทราบว่าไก่ของที่บ้านหายไป2ตัวเขาจึงรู้สึกโมโหมากยิ่งนัก ดังนั้นเขาจึงพึมพำออกมาว่าอย่าให้ข้ารู้ว่าเป็นพวกมิมีตาคนใดมิเช่นนั้นข้าจะจัดการมันจนพิการ คนทั้งบ้านเสียดายไก่ต่างก็รู้สึกปวดใจจนกินมื้อเช้ามิลง เมื่อนางเจ้าด่าจนเหนื่อยแล้วจึงกลับเข้าบ้านเพื่อดื่มน้ำจากนั้นก็เดินไปหานางหลิน ท่านแม่พวกเรารีบไปที่บ้านเก่ากันเถิด เนื่องจากนางหลินอายุมากแล้ว เมื่อวานนางถูกงูพันรอบข้อเท้าทำให้ตื่นตกใจเป็นอย่างมากเมื่อคืนนี้นางจึงไข้จับตลอดทั้งคืนบัดนี้ไข้ลดลงแล้วทว่าร่างกายยังคงไร้ซึ่งเรี่ยวแรงนางมิอยากขยับไปที่ใด มิไปแล้วที่นั่นเต็มไปด้วยงูข้ามิกล้าไปแล้วหากมิได้เงินมาแต่ถูกงูกัดเข้าคงมิคุ้มค่าเป็นแน่เซียงเอ๋อของข้ายังมิทันได้ทำให้ข้ามีชีวิตที่ดีเลย มีหรือที่นางเจ้าจะยอมถอดใจท่านแม่อาหูไปดูมาแล้วเขามิพบงูแม้แต่ตัวเดียว เมื่อกล่าวจบนางจึงเข้าไปกระซิบนางหลินแล้วเอ่ยเสียงเบาว่าท่านแม่ในมือของนางสารเลวหลินหรวนต้องมีได้มีเงินเพียงแค่8ตำลึงอย่างแน่นอนข้าได้ยินมาว่านางส่งหลินหันไปเรียนที่สำนักศึกษาองค์จางซิ่วชัยในเมืองที่นั่นค่าเล่าเรียนแพงเพียงใดท่านก็ทราบดีเมื่อวานอาหูอดโมโหมิได้จึงปีนข้ามกำแพงเข้าไปท่านลองเดาดูสิว่าเป็นเยี่ยงไร เป็นเยี่ยงไรเล่า นางหลินถูกกระตุ้นความสงสัย ดังนั้นนางจึงยันกายลุกขึ้นนั่ง ใบหน้าของนางเจ้าเต็มไปด้วยความลึกลับอาหูกล่าวว่านางเด็กนั่นซื้อผ้ามาหลายผืนทั้งยังตัดชุดใหม่ท่านแม่หมูป่า2ตัวนั้นเพิ่งจะล่ามาได้ ดังนั้นนางจะเอาเงินจากที่ใดมาตัดชุดใหม่กันยังมิต้องเอ่ยถึงแป้งขาวถุงใหญ่นี้มันหมายความว่าเยี่ยงไรหมายความว่าตลอดเวลาที่ผ่านนางมีเงินอยู่ในมือ นางเพิ่งแยกออกไปได้เพียงมิกี่วันจะเอาเงินมากมายมาจากที่ใดกันเงินนี้นางต้องเอาไปจากบ้านตระกูลหลินของพวกเราเป็นแน่ เมื่อนางหลินได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกว่าคำเอ่ยของนางเจ้ามีเหตุผลเป็นอย่างมาก ดังนั้นนางจึงกัดฟันเอ่ยว่า ช่างกล้ายิ่งนักนางตัวดีเจ้ากล้าใช้วิธีเช่นนี้ตอนนั้นข้ายังคิดว่านางไปเอาความกล้ามาจากที่ใดโวยวายจะแยกบ้านเสียให้ได้ที่แท้เตรียมนางการมาก่อนแล้วนี่เองตระกูลหลินของพวกเราเลี้ยงดูนางมานานหลายปี นี่มันต่างอันใดกับการเลี้ยงดูโจรกันเจ้าไปเรียกอาหูกับพี่น้องของเขามาเรียกตาจ้วงกับเทียหนิวของบ้านเจ้าสองมาด้วย พวกเราจะบุกไปเอาเงินคืนมา นางเจ้ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ดังนั้นนางจึงรีบลุกออกไปทันใด ทางฝั่งบ้านตระกูลหลินกำลังรวบรวมคนเพื่อมาทวงเงินกับหลินหรวนส่วนหลินหรวนพาหลินซิ่วไปส่งลูกท้อที่หอจุ้ยเซียน นางหลินและนางเจ้าพาบรรดาหลานชายไปยังบ้านหลังเก่า ในใจของทั้งสองคนยังคงมีความกลัว ดังนั้นพวกนางจึงมิได้นำอยู่ข้างหน้าแต่ให้พวกหลินหูเป็นทัพหน้าแทนเมื่อแน่ใจว่ามิมีงูแล้ว นางจึงได้เดินไปอยู่ด้านหน้าสุด ท่านแม่นางเด็กนั่นมิอยู่บ้านคาดว่านางกำลังหลบพวกเราอยู่ หลายวันที่ผ่านมาพวกนางล้วนมิพบหลินหรวนเพียงแค่เดาก็ทราบแล้วว่านางตั้งใจหลบหน้าพวกนาง นางหลินเปลือกตากระตุกอย่างแรงจากนั้นก็จ้องมองไปยังประตูพลางแค่นเสียงหัวเราะออกมารีบทุบกลอนประตูแล้วเข้าไปดูข้างใน หลินหูดึงขวานออกมาจากนั้นก็ก้าวเข้าไปด้านหน้าเขาลงมือเพียงมิกี่ครั้งกลอนบนประตูก็หักออกจากกันจากนั้นก็ออกแรงถีบประตูจนกระแทกเข้ากับกำแพงอย่างแรงจนเกิดเสียงดังสนั่น นางหลินปั้นหน้านิ่งแล้วเดินนำทุกคนเข้าไปในบ้าน หลังจากหลินหรวนและหลินซิ่วส่งลูกท้อให้หอจุ้ยเซียนเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกนางจึงกลับมายังหมู่บ้านตระกูลหลิน เพราะหลินซิ่วเรียกร้องจะไปเล่นกับเสี่ยวหูส่วนนางก็ต้องการกลับไปฝึกพลังวิเศษเช่นกัน